ดอกส้มโอ ดอกส้มโอหอมมากนะคะ หอมเหมือนหอมคล้ายๆกลิ่นดอกแก้ว ถ้าเป็นดอกพร้อมกันทั้งต้นนี่ หอมตลบอบอวนทั้งบ้านเลยนะคะ หอมเข้าไปถึงห้องนอนเลย เนี่ยค่ะ ตอนแรกรุ่นนี้ก็ไม่รู้นะคะ เดินหากลิ่นหอมมาจากไหนหอมมากตอนที่เขาเป็นดอกใหม่ๆ ก็มาได้คำตอบ ว่าดอกส้มโอนี่เอง โชว์ลูกเขา เป็นลูกดก ดกมากค่ะ ต้นเล็กๆนี่ ยี่สิบกว่าลูกเลยนะคะ ส้มโอทับทิมสยาม ปลูกหน้าบ้านห่างจากตัวบ้านแค่ประมาณ ประมาณสี่ถึงห้าเมตร แต่ว่าเราก็สามารถตัดแต่งกิ่งเขาควบคุม ควบคุมทรงพุ่มของเขาได้นะคะ เพื่อนๆคะ ก็เป็นการตัดแต่งกิ่งครั้งแรกหลังจากที่ปลูกมาได้ประมาณสี่ปีค่ะ ก็รอรอดูเนาะว่าหลังจากที่ตัดแต่งกิ่งออกไป ลูกเขาจะสมบูรณ์ไหมจะเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมเรื่อยๆค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ เพิ่งอันนี้เพิ่งติดประมาณได้ประมาณสองเดือน เดี๋ยว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันว่าหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งออกไป ลูกเขาจะสมบูรณ์ไหม สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ